สวนเดือดโบวี่ดราม่าระอุดีเจดาด้าพีทพลสวนเดือดโบวี่ซัดนัวกลางไอจีจากกรณีนักแสดงออมสกาวใจออกมาตั้งคำถามเรื่องพรกฉุกเฉินที่เราใช้กันอยู่เนี่ยสามารถทำอะไรมากกว่าปิดร้านอาหารปิดนู่นปิดนี่ปิดนั่นนะครับพร้อมเขียนแคปชั่นอีกว่าวัคซีนดีๆก็มีให้ใช้ทั่วโลกนะรู้หรือยังเสียใจโมโหโกรธงงเพลียแล้วก็ติดแฮชแท็กนะครับไฟเซอร์กับโมเดอร์นานะครับขณะเดียวกันนะครับก็มีหลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์กดไลค์แสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับก็มีดาราสาวโบวี่อัฐมานะครับคอมเมนต์ว่าพี่วัคซีนมันไม่ได้ซื้อปุ๊บปั๊บจะได้ค่ะขนาดเอกชนจัดหายังได้คิวนำเข้าโมเดอร์นามาไตรมาสสี่เลยพี่ลอง search ข่าวอ่านดูรัฐจองแอสตราเซเนกาเนี่ยมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับรอนานจนไม่ทันสถานการณ์แล้วเลยต้องเอาซีโนแวคมาช่วยแก้ขัดไปก่อนสุดท้ายนะครับคอมเมนต์ของโบวี่เนี่ยเจอถล่มยับเยินชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่น แม้แต่นักร้องเสียงดีอย่างพีทพลก็เข้ามาคอมเมนต์ถามสาวโบวี่ว่าก่อนจะไปบอกใครให้ไป search ข่าวเนี่ยผมว่าบอกตัวคุณก่อนน่าจะดีที่สุดแล้วเลิกหลับหูหลับตาแก้แทนรัฐบาลชุดนี้สักทีมองความจริงที่เกิดขึ้นด้วยว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยบริหารประเทศล้มเหลวเช่นเดียวกันกับดีเจดาด้านะก็เข้ามาคอมเมนต์ถามเดือดว่าขอถามกลับแล้วทำไมไม่เข้าร่วมโคแวคเป็นประเทศเดียวในอาเซียนที่ไม่เข้าร่วมค่ะงานนี้นะครับโบวี่เงียบสงัดนะครับไม่ได้มีการตอบคำถามของพีทพลและดีเจดาด้าที่ถามกลับไปนะครับสรุปแล้วนะครับใครควรจะไป search ข่าวก่อนนะครับแล้วค่อยมาเม้นแบบนี้นะครับมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง